เอามาเยี่ยมอาณาจักรของเสี่ยโบ๊ทครับ ได้ข่าวมีน้องใหม่เข้ามาในทีมงานครับ ก็เลยมาชมบารมีซะหน่อยนะครับ <laughs> เอ้ยปวดอ่ะเอ้ยเอามาแต่ใส่บุนี่พี่น้องอืมปากใหญ่กว่าเดิมไหมเสี่ยโบ๊ท
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยโบ๊ทครับล่างดีๆเด้อ
อ่ะเยี่ยมมา
ล่างเยี่ยมๆเด้ออืม
ขายว่างสิหาที่หกว่าง
เอ๊ะเนี่ยเอาซื้อมากคือสิขายเร็วแท้ได้กำไรก็ขายรถเหรอติ
ในค่ารถใหญ่กับค่ารถเนาะ
อืมได้กำไรได้ค่ารถใหญ่ก็ขายมันตัวติเอาห้าสิบหกคนสั้นครับพี่น้องเสี่ยโบ๊ทว่านี่ครับยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับวันนี้ยี่ห้ออะไรยังก่อนเสี่ยโบ๊ทอันนี้มันยี่ห้อยังเนี่ย
จากพัฒนาครับ
ฮะ
จากพัฒนา
อ่าอันนี้ของศักดิ์อันนี้ของอ่า
ครับเสียง
ฮะอิหยังก่อน
ให้เสียง
ไทยเสงครับเจ้าซุปเปอร์จิ๋วเตียนว่าเนี่ยปากงี้ก็กันอยู่ตัวนี้ไหมมันซ้ำกัน
ง่ายกว่าอยู่ครับ
ฮะ
ง่ายกว่าอยู่
งี้กว่ายุ่นปะอืมงี้กว่าน้อยเดียว
น้อยเดียวละ
ใหญ่กว่านิดเดียวเองครับใหญ่กว่าน้อยเดียวเครื่องคนละเครื่องเครื่องเอียงวะอันนี้เป็น
หก
อันนี้หาสูบมั้ย
อันนี้ขอบคุณหาอันนี้หก
อันนี้หกสูบอันนี้เป็นเอ่อ เจ โอ แปด
บ่แม่น
บ่
มีสู้ไหม
มีสู้ติเนี่ย
เนี่ย
โอ้มีสู้ติเนี่ย หก เอ็ม หกหนึ่งบ่
แม่น
อืมปาด หก เอ็ม หกหนึ่ง
เคียงไม้กิ๊กยังบ่ทันได้แกะบ่ทันได้ห้องบ่ทันได้ปาดฝาครับ
สองสองร้อยสิบ อืม
สิ้นมันยังบ่ทันได้ใส่สิ้นสองยังบาง
เอามาแตะไซก่อนเนี่ยท่านเนี่ย
มาแต่อำนาจ
มาแต่อำนาจโอ้มาแต่เมืองอำนาจครับนี่จะมามาจากเมืองอำนาจ ดูดูจากทางตูดนะครับ ดูจากทาง ทางตูดทางก้นนี่ครับผม ทางท้ายครับ อันนี้จะใหญ่กว่าครับนี่ ใหญ่กว่า โอ้ ถือว่าใหญ่กว่า พอสมควรอยู่ครับ ความกว้าง ก็น่าอันนี้กว้างกว่านิดนึงครับ มาเบิ่งของใหม่เสี่ยโบ๊ทครับ หัวตะมาฮอดติเนี่ย
ฮอดมื้อเช้านี่ครับ
โอ้ เพิ่งลงรถมาเช้านี้เลยตัวนี้
ออกมาเมื่อคืน
อืม
สามโมง
สั่งเขามาเลยบ่หรือจั่งใด
ลงไปเบิ่งเอาแล้วครับ
เด้อ
ลงไปเบิ่งแล้วก็ ให้เขาย้ายมาให้
อืม
รถเดิมๆบ่ได้แปลงบ่ได้หยัง
มือเกี่ยวมัน หึ บ่เฮ็ดง่ายคือหยังนี่ ลกเอาลกเอา บ้านผู้ใดคั่นนี่หลังนั่น เจ๊แฟง บ้านผู้ใดนั่น
บ้านพี่สาว
โอ้มารอบก่อนว่าหั้นบ่ทันเห็นมีแหม แม่นบ่
แม่นบอก แต่มาเอาอันปีกกันบอก
แม่น หรือเพิ่นตั้งขึ้นว่าหั้นบ่บ่ทันหลายมื้อบ่
น่าจะ ว่าหันมันจะถมใหม่ๆเหรอ
พอพอพอสามเดือนไป
โอ้หกเดือนแล้ว
หกเดือนแล้ว
ค่ะ
เอ้าฮะ
แม่นบ่
สามเดือนสี่เดือนนี่ล่ะไป
แม่นติบ่แม่นหกละบ่
ครับ
มาบ่ทันเห็นอยู่เนาะ
ท่านเดนั่น
รอบนั้นแหม
ตอนมายังเป็น
แม่นบ่
ขี่รถมายังยังเป็น
บ่พันได้มีอันก่อสร้างอีหยังเลยบ่
บ่บ่ทันมีบ้านเลยนี่ยังเป็นว่างๆอยู่เดะ
ยังเป็นป้าน
ก็มารอบนี้เอ้าผ
ปลามันอยู่ติ
ู้ใดมาเฮ็ดมันอยู่นี่วะ <laughs> ผู้ใดมาเฮ็ดมาเฮ็ดอั่น บ้านอยู่นี่วะติ
พี่สาว
พี่สาวบ่
จ้ะสิไปเอางาวุ
อืม ที่ว่าเลาได้ผัวต่างประเทศบ่
ค่ะเยอรมัน
อืม
กินตำปลาบ่
อืมบ่จ้ะบ่ยาก
ปีละหนึ่งเดือนครับ แต่รายได้ ปีละสองล้านครับ
โอ้สาธุ เอิ้นสวยเลยเหรอ
<laughs>
โอ้ยค่ะ
งานว่าเจ๊แฟง
ถ้าเราซื้อสดนะมันคุ้มอยู่เลยแล้วจะเข้าซื้อรถจองมาเห็นไหมมันโอเคอยู่คันมีงวด
อ่า
พูดถึงว่าเนาะคันมีงวด
อ่า
มันถึงใช้ความอยู่ไปหาเงิน เพราะว่าปีหนึ่งมันได้เกี่ยวแค่เดือนหนึงเนาะเสียเนาะแมันบ่เออมันมันบ่คือมันโค
หาเงิน แมน เดือนละล้านนั่นวะ
คนอยู่ตลอด
เดือนละล้านวะเจ๊
นี่นะ
เดือนละล้านสองล้านครับ นี่เปียวมาใหม่อีกตัวหนึ่งครับนี่ ปีนี้
เอา
เตรียม
ปานเอาอู้แล้วอู้มัน
เสียโบดเสียโบดสิได้ครับเองครับขั้นหนึ่ง
แล้วทีนี้เขาเขาไม่ได้เก็บเงินสดได้แบบนี้เงินเส้นเนี่ย
<laughs> เออ
เอออันคนในเขายังก่อนเงินไฟแรงบ่
เออ
แม่นโอ้
ใครได้เงิน
<laughs>
เพิ่นเพิ่นบ่ให้เงินไฟแรงมันสิได้เงินบ่
ว่า
ได้อยู่ดอกแย่นเราพันได้ออกนี่ล่ะ
เดี๋ยวบอกแล้วเถอะเราเรากลับมาอีกแล้วบ่
แม่นได้ยินนั่นนั่นเพิ่นว่าให้อยู่ต่อได้อล่ะ
ฮะ
อยู่ต่อ
เอาให้อยู่ต่ออีก
อยู่ต่ออีก
เอาค่ะค่ะค่ะคุณฟังด้วยเหรอ
โอ้โห
บ่ได้ยินแต่เขาเว้ามาบ่ได้ลงรายละเอียดดอก
บ่
อ่าได้ยินว่าเพิ่นให้อยู่ต่อ รักษาการต่อได้อยู่ดอกเราเรา
<laughs>
คือมันออกสีออกสีหอมหอมเลย ราคา
ของยังก่อนนี่ของยังก่อน
จากพัฒนา
อันนี้ซัก อ๋อ
อันนี้ไทยเสียงค่ะ
อันนี้ไทยเสียงอันนี้สักครับ ระหว่างเสงกับสักนี่ใครจะ ใครจะใครจะเหนือกว่าใครนะครับเดี๋ยวลองดูปีนี้แหละนะครับ จะมีการเกี่ยวประชันกันด้วยครับผม ติดตามดูคลิปทางช่อง เจ๊แฟงเศรษฐีเจริญทรัพย์ได้นะครับ <laughs>
มาถือห้องคือคืออะไรไม่ใช่ นี่หนูแต่ให้หลายอย่างก็หมู
อันนี้มือใหม่เนาะอันนี้มือแรกไม่ได้เช็คหยังกันวะ
ไม่ได้เช็คอะไรค่ะ
ลุยเลย แต่อันนี้ส่วนสิได้ลงเฮ็ดงานต้องเช็คอีกก่อนนี่เนี่ย
โอ้ยสอบยังไงด้วยบางส่ง
อืม
แต่แต่งเขาแน่ล่ะ
นี่ล่ะ
ได้มากกับส่งหมวดบ่ได้แต่งเขาดอก
ส่งก็ถืออีก
มันเป็น นี่ล่ะ เอาล่ะเอาพอประสบการณ์ไป
มีงูเห่าวะ มีงูเห่าอีกบ่ล่ะ
ว่าว่าเมื่อวานสตาร์ทเครื่องร่องก็เจ้างูโป่งออกทั้งไทย
ฮะ <laughs>
งูสาไหม
เอ
โป่งฟ้าส่วน
โอ้ย อันว่ารถแมคโครกับงูเห่าเขาไปอยู่เตะ
งูเห่า
ยินดันรอดเว้าสู่ฟังว่า
นี่ นี่แนวคุ้มครอง แบบอุ้มเอามันบ่นี่บ่ได้คนตรงมันบ่นี่ โอ้ยตรงคือสมัยกี้มันตาย อุ้มเอา
ว่าก้อนพวกซื้อมาวะ คือเดือนเถอะวะ
ครับสวัสดีครับผม
พอของโบสถ์
อ๋อ
คือจอยเหรอย่าง
ฮะ
คือจอยวะ
จอยบ่พ่อ
มันดีตัวเนี่ยเออ
เป็นก็เพราะ
ไปกินยัง
<laughs>
ไปกินยังก็คนดีครับวะ
อยากได้ผู้สาวอีกแล้วเลยใจ
เป็นกระเพาะ
ว้าอันนี้โผล่ลงไง
เป็นกระเพาะก็เลย
มาน้ำยามาขอน้ำยาอยู่รถมาอยู่
ลด
สองไปสองรอบงวันนึงไปพิจิตรเข้าอุบลอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
มือคือจะไปอุบล
อืมอืมอืม
ตัวไปแล้วตัวของแม่มาตัวตัว
ครับ
มาหานกกันด้วย
ทางนี้คือมีห้อยต่ำหลายกว่าทางนั้นวะเนาะ ร่องรอยของการชน ตามอายุการใช้งานครับ รถทุกอย่างแหละ